จำได้ไหมครับว่าเป็นอิมพีเรียล สาขาที่ไหนครับ เรื่องนี้ location ค่อนข้างจะน้อยนะครับ มีเพียงที่เดียวนะครับที่ มองออกว่าเป็นห้างสรรพสินค้า อิมพีเรียลนะครับ แต่ถึงมองออกยังไงก็ยังดูไม่ออกนะครับว่าเป็นอิมพีเรียลที่ไหนคุณจารุณีนางเอกของเรื่องมาสมัครเป็น พนักงานที่นี่นะครับ หนังเรื่อง ทายาทคนใหม่ ผู้กำกับก็คือวัฒนสิทธิ์สร้างโดย ปิยภาพยนตร์นะครับฉายเมื่อวันที่หก กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เพชรรามาเฉลิมศิลป์ ศรีพรสวรรค์นะครับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ ทรงอาคารอิมพีเรียลที่ไหนนะครับ อิมพีเรียลที่ผมรู้จัก สมัยนู้นนะครับ มีที่สำโรง อิมพีเรียลลาดพร้าวนี่มารู้จักภายหลังแต่ว่าคิดว่าไม่ใช่ แล้วอิมพีเรียลอีกอันหนึ่งที่ผมคุ้นๆนะครับจะอยู่ที่ บางกะปินะครับ เท่าที่ดูทรงอาคาร อยู่แยกมีรถเมล์วิ่งผ่าน ผมก็เลยเดาๆเล่นๆนะครับว่าใช่อิมพีเรียลที่บางกะปิที่อยู่ เยื้องๆ ตรงข้ามกันกับ ที่ว่าการเขตบางกะปิหรือเปล่า อันนี้ด้วยความไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ผมแทบจะไม่ได้ไปแถวนั้นอีกแล้วนะครับสมัยแต่ก่อนนี่สมัยที่เรียนราม เรียนรามนี่ผมเรียน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อาศัยไปดูหนังสองเรื่องควบที่โรงหนังเจรามาเจรามาก็อยู่ทาง ที่ตลาดบางกะปินั่นแหละครับ ข้ามถนน ข้ามไปจากแยกที่บางกะปิ เจรามา ดูเสร็จแล้วก็นั่งรถเมล์สายเจ็ดสิบเอ็ดมาลงที่พระโขนงแล้วก็ ต่อรถเมล์กลับ ไปบ้านพักที่ ซอยวัดธรรมมงคลนะครับ นั่นแหละครับที่อยู่ที่มีโอกาสเห็น แถวแถวเขตบางกะปิก็สิ้นสุดในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วพอมีห้างชื่อห้าง อิมพีเรียล รู้สึกจะเห็นแวบเดียวนะครับว่ามีห้างอยู่ตรงที่ แยกบางกะปิ แต่ว่า ไปอีกทีหนึ่งคือไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับนั่งรถเมล์เล่น ไม่เจอไม่เจอห้างก็เลยไม่แน่ใจ พระเอกของเรื่องจะเป็นคุณลิขิตเอกมงคลครับคนนี้เป็นพระรองครับคุณเกรียงไกรอุ่นนันท์ เกรียงไกรกับจารุณีนี่จารุณีเขาไม่กินเส้นงวดนี้เป็นพนักงานของห้างอิมพีเรียลก็เลยแกล้งมาทักนะครับเพื่อที่จะทำให้คุณนวรัตน์ซึ่งเป็นแฟนนี่เข้าใจผิดนะครับ เกรียงไกรก็ไม่รู้จะทำหน้ายังไง <laughs> ดูจารุณีครับ หนังเรื่องทายาทคนใหม่ location ที่ถ่ายทำส่วนใหญ่จะอยู่ภายในอาคารนะครับซึ่ง เดายากนะครับว่าเป็นที่ใดแล้วก็สถานที่หลักที่ถ่ายก็คือที่ ข้างทางที่นางเอกขายพวงมาลัยซึ่งผมดูหลายเที่ยวแล้วนะครับ ดูจากรถที่วิ่งผ่านดูจาก ป้ายซอย ดูไม่ออกเลยนะครับว่าเป็นใกล้ๆแยกที่ไหนก็เลยข้ามเอาไว้ก่อน นี่ที่เดินเข้ามาก็คือคุณสรินทิพย์สิริวัลนะครับนี่จะตบกันแล้ว ด้วยเหตุนี้แหละครับนางเอกซึ่ง ดิ้นรนหางานทำ จน ได้งานที่ห้าง อิมพีเรียลนี่แหละครับ ก็เลยถูก พักงานเพราะว่าไป มีปากมีเสียงกับลูกค้านะครับ ก็คนมันแค้นกันตั้งแต่ตอน <laughs> คือหมั่นไส้พระเอกตอนแรกผมนึกว่าหนังเรื่องนี้เขาจะให้คุณจารุณีนั้นคู่กับ คุณเกรียงไกรนะครับ แต่ปรากฏว่าตอนจบนี่ได้คู่กับคุณ ลิขิตเอกมงคลนะครับ นี่ครับถูกพักงาน นี่ก็คุณลิขิต ขับรถมา นางเอกทำงานวันแรกขับรถมาเพื่อจะรับกลับบ้านนะครับ ก็จีบกันมาตั้งแต่ต้นเรื่อง แต่มาถึงนางเอกเดินออกมาแล้วก็ บอกว่า เขา ให้ทำแล้วเขาก็ไล่ออกแล้วนะครับนี่ครับเวลาไปรับพนักงานที่ห้างต้องไปรับด้านหลังแบบนี้ครับ ดูนะครับว่าใช่อิมพีเรียลที่บางกะปิหรือเปล่านะครับฝากไว้หน่อยนะครับ